รู้ไหม พระพุทธเจ้าก็มีหลักการจัดการทรัพย์ที่คล้ายกับแนวคิดการเงินยุคใหม่เลยนะ ฟังดูไกลกันมาก แต่จริงๆ ไอเดียไม่ต่างกันเท่าไหร่ครับ หลักการจัดการทรัพย์ที่ว่านี้เขาเรียกว่าโภควิภาคสี่ เป็นวิธีแบ่งเงินแบบละมุนละมุน ไม่ใช่พิธีกรรม แต่คือสูตรใช้ชีวิตให้มั่นคง คล้ายกับ 50/30/20 หรือการวางแผนการเงินยุคนี้เลย 1. ค่าใช้จ่ายจำเป็น Living Cost ส่วนแรกคือใช้เลี้ยงครอบครัว เหมือนค่าใช้จ่ายจำเป็นตอนนี้ใช้พอดี ไม่ฟุ่มเฟือย 2. ลงทุนหรือพัฒนาตัวเอง Investment Budget ส่วนที่ 2 คือเงินพัฒนางาน ก็คือเน้นให้เงินงอกเหมือนเราลงทุนหรือ upskill ตัวเองในปัจจุบัน 3. เงินสำรองฉุกเฉิน Emergency Fund ส่วนที่ 3 คือกันไว้ยามเจ็บป่วยหรือวิกฤต เหมือนเงินสำรอง 3-6 เดือนที่นักการเงินแนะนำ 4. แบ่งปัน Giving หรือ Fund for Others ส่วนสุดท้ายคือใช้เพื่อช่วยเหลือสังคม คล้ายกับ budget ด้านการให้ที่ช่วย balance ใจและความสัมพันธ์รอบตัว เห็นไหม แม้จะห่างกัน 2,500 ปี แต่แนวคิดแทบไม่ต่างกันเลย ชีวิตที่มั่นคงคือการ balance เงิน 4 ด้าน ใช้ ลงทุน กันไว้ แบ่งปัน ไม่ต้องศาสนา ไม่ต้องเป๊ะ แค่แบ่งให้พอดีกับชีวิตเราก็เริ่มมั่นคงขึ้นแล้ว